สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับเติ้ลดั้มทรัคครับหรือช่อง YouTube รถดั้มซิ่งเติ้ลดั้มทรัคนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังเก็บงานนะครับ แมคโครกำลังเก็บสระครับ วิ่งงานทอยครับ ประมาณ ห้าร้อยเที่ยวได้มั้ง ผมประมาณหนึ่งไร่กับอีกกี่ หนึ่งไร่สองงานแล้วแบบ ห้าร้อยหกร้อยเที่ยวนะนั่นนะ เสร็จแล้วนะ รอแค่แมคโคร เก็บงานนะ อยู่กับเจ้า มาร์คทรู โกเบนะ ขับโดย เจ้าเฟรม มือใหม่หัดขับครับ เด็กน้อยอายุยี่สิบเอ็ดก็ ดูครับ ฝีมือ กำลัง เก็บสโลว์ ดูการทำงานของเจ้าโกเบนะครับระบบดีเยี่ยมครับ เมื่อวานน่าจะ ขุดได้ร้อยหกสิบกว่าเที่ยวนะ โอ้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะทำแต่งานเลยขับแต่รถ ไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายนะ อันนี้ก็ว่าง นิดหน่อยนะ ก็ไม่ได้ว่างเดี๋ยว จะอาจจะระบีนะรอ จอดอาจจะระบีสักหน่อย ไม่ได้อ่านหลายวันแล้ว ก็เลยจับกล้องมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ้างครับก่อนจะคิดถึงกัน ดูครับ ลึกประมาณสามเมตรนะสระนะ เจ้าของบอกลึกอยากได้ลึกๆนะแต่ขุดไม่ได้นะน้ำมันออกนะดูโอ้โห น้ำออกเยอะมากเลยนะ เมื่อวานเพิ่งขุดเมื่อวานนะเนี่ยดู ตรงนี้นะแถวนี้ขุดเมื่อวาน น้ำจะเต็มแล้วน่ะ จริงตอนนั้นก็รถไถกำลัง เก็บงานนะ จะได้เบิกตังค์แล้ว <laughs> ดูเจ้าโกเบเก็บสโลปเก็บสระกันนะ แอร์ไม่มีนะ คนขับก็ทนแดดทนร้อนจริงๆเลย ยกนิ้วให้เลย ใจติดต่อได้นะครับนี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube รถดั้มซิ่งเติ้ล Dump truck ด้วยนะครับ จะพยายามหาเวลาว่างถ่ายคลิปให้ชมเรื่อยๆนะวันนี้ก็ ดู ดูฝีมือครับ สโลป เจ๋วเจ๋วครับ ดีนะรุ่นนี้นะ สุดยอดแล้ว มาร์คทู ขุดดีจริงเนี่ย ระบบดีระบบดี ดูครับอาจจะมีดู ยาวไปนู่นเลยนะถึงขอบถนนเลยนะนั่นน่ะผมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube รถดั้มซิ่งเติ้ล Dump truck ด้วยครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ